กบเด้อพี่น้องพุ่น เยอะแยะไปหมด ไปจับเลย เอาตัวใหญ่ๆ โลกี่บาท
แปดสิบก็พอ แต่ขายให้คนอื่นละเก้าสิบ
เอามาเลยสามโล
เอาไปทำอะไรเยอะแยะ เอาไปเลี้ยงไง
ต่อไปเนี่ย กินนี่แหละจับใส่กระสอบเลย
โอ้ยดี
แปดก็ตัว
โอ้ยตะกลาง
จับมาเลยสามโลหาตัวใหญ่ๆหน่อย เออนั่นแหละ จับมาโอ้ยเยอะนี่ว่ะไอ้จ้าอย่ามาใกล้ตรงนี้นะอย่าดูทางนี้ก่อน ดูสิ โอ้ กบเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเพิ่งดูหุ่นกบ เลี้ยงใส่กระชังไว้ โอ้หัวสลอนเลย หัวออกสลอนเลยกบกบกบ เบิ่งดู เบิ่งกบ รู้สึกว่า อันนี้ให้อาหารยังเนี่ย เออเน้นให้อาหารยังเนี่ย
ยัง
เฮ้ยให้มันบ้างสิ มันรอกินแล้วไอ้พวกนี้ เออ จับมา ขายไม่ให้หมดเถอะเดี๋ยวมาเลี้ยงใหม่กระชังที่บ้านก็มีแต่ไม่ได้ไปเอาลูกกบ เดี๋ยว
ตัวละบาทเอง
ซื้อที่ไหนวะเนี่ย
หรือมันยายไพไม่มีตายมีตายสองสามตัวมั้ง
ยี่ไพ่ไหน
ยายไพน้องยายอ้อยอ่ะ
อาหารมันแพงเว้ย ช่างดูที่ได้กี่โลละ
เอาไปสั่งเองเขาแหละ
เฮ้ย ได้กี่ตัวล่ะ ได้กี่ตัวละนับดูสิ
มันสี่ตัวโลอ่ะ
เออ
มันเพิ่งได้ มันเพิ่งได้แปดตัวเอง
เออสี่สามสิบสองเอามาสิบกว่าตัวเนี่ย กิโลก็ช่างมัน
ข้อสามข้อ ข้อ มันสามข้อ
รู้สึกว่ากบ
หกนิ้ว
พี่น้องเลี้ยงกบใส่กระชัง
เออกำลังจะเอาขึ้นรถแต่มันไม่มีเชือกไม่ได้เอาเชือกไปต้องไปซื้อเชือกก่อน
เลี้ยงไว้
เอารถไปทุบจะเอาแผ่นปูนมาแล้วมันหักงัดหัก
อันนี้ซื้อมาเลี้ยงกี่ตัวเนี่ย
โอ้แค่เท่าไหร่เจ็ดร้อยมันก็แถมให้ตั้งเยอะยายไพ
เจ็ดร้อยตัวละสองกระชังหรือขายขายไปบ้างแล้วเดี๋ยวนี้
โย่มันมันเต็มนี่เลยนะนี่มันขายไปเท่าไหร่นี่มีสี่พันฝาเหรอ
ขายไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ
วันนั้นก็ไปกรุงเทพคุณนะพ่อไปขายกรุงเทพ
ขายแล้วเอาไว้ทำอะไรล่ะขายได้ก็ขาย คัดตัวใหญ่ๆขายไปเรื่อย
นี่หลานหลานตะกลางก็หลานตะกลางก็มาซื้อ
ฮะ
ไอ้บอลน่ะ
ซื้อไปทำอะไรวะ
เอาไปยำ
ยำที่ไหนกัน
รู้มัน
เยอะเว้ยกบ พี่
จะเอาไปไหน
น้องเอ้ยกบ ฮะ เอาช่างดูสิ
เอาลองชั่งดิ
กิโล ช่างเลย
เอ้ยเขาไขว้เขาไขว้ขาด้วยนะ
เออ แม่ไอ้จ้าไอ้เลี้ยงไม่เชื่อง เฝ้าไอ้นะกินนี้ไปงอแงงอแงอยู่นะ
อ่าแต่พอมาบ้านล่ะ
เพราะ เออตัวใหม่เลยละ
เออ ไม่ได้นะ
เออมา
ไอไอบอลเข้ามาเว้ย
กิน
หนูยังไม่ได้ยินเสียงมันแหละไอบอลก็จอดรถเว้ยจะกระโดดใส่ไอบอล
ไอ้จ้าเนี่ยนะ
เออ
โอ้ยตัวดี โอ้ เอาเรื่องนะ
พบยากหมาตาเหลือก
อืมโอ้ยไข่อันนี้ทำไมไข่สูงนะวะ
ไหน
หอยเชอรี่ โอ้ไข่มันหวังว่าพ้นน้ำเลยนี่วะ
วันนั้นหนูแถมให้ชัยด้วยนะตัวหนึ่งสองตัว
ใช่ไหน
น้องหนูเนี่ยมันซื้อซื้อกบโลนึงแถมสองตัว
ซื้อไปทำซื้อไปทำอะไรวะ
เอาให้เพื่อนมันแถมคางคกนะไม่แถมกบ
เออกบ
มันก็เอานะ
กบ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  เจ็ดแปดนั่นเลี้ยงไว้กินเดี๋ยวต้องซื้อมาเลี้ยงบ้างเว้ยแล้วไปเอายางลอยน้ำที่ไหนมาวะเนี่ย
ย่างอะเหรอ
อืม
ไอ้ที่โฟมอะนะ
อืม
ก็ย่อมมาให้ ตลาดนัดอะ ตลาดอะเขาเอามาให้เขาเห็นมันไม่มีโฟมนั่งไง
อืมต้องมีโฟมนั่ง มียางนั่ง
แต่ว่าถ้าเลี้ยง ถ้า ถ้าเราไม่บางทีถ้าเลี้ยงช่วงของไม่โดนหน้ามันมันก็ไม่ไม่แพง
เอามา
เอาไปนะแน่ เดี๋ยว เพื่อนก็อยู่บ้านไง เพื่อนตะปิวเขาตัดหญ้าอยู่เลย
ใคร ใครเพื่อนตะปิว
นี่ไงเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
ไหน อ๋อเพื่อนบ้าน นี่เหลืออีกไม่เยอะแล้วนี่หน้ากบเนี่ย
เออ
เลี้ยงไว้กินเป็นอาหาร ซื้อกบลูกตัวละบาท นี่เลี้ยงกี่
แต่อาหาร มีแต่อาหารมันแพงหกร้อยแปดสิบ
นี่เลี้ยงไว้กี่เดือนแล้วนี่
โอ้ยสามเดือนแล้ว
เลี้ยงเยอะไม่ได้เลี้ยงไว้น้อยๆนี่ในดูเล่นหนูได้อยู่ถ้าเลี้ยงไว้ละเยอะ ตันสองตันจะเลี้ยงเป็นนั่นหันขายยากกบ
เขาจะมาเหมาแล้วแต่เขาให้โลห้าสิบ
เออ
แล้วคันนี้มันเหมือนแบบว่าแล้วคันนี้
ห้าสิบมันไม่ค่อยได้กำไรเลยสิ
ใช่เพราะว่ากลกกบเราเลี้ยงน้อยใช่ไหมเราไม่ได้เลี้ยงเยอะ
อืม เอา ปิดคลิปก่อนแค่นี้แหละ